บทที่หก เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียัง วิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุ อามันเตสิทเว เม ภิกขเวอันตาปัปปะชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจานังกาเมสุกามะ สุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปทุสสนิโกอะ นะริโยอนัตถ สัตหิโตโยจานังอัตตลิกะ ละ มะถานุโยโคทุกโขอะนะริโยอนัตถสัตหิโต เอเตเต ภิกขเวอุโภอันเตนะ อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจเคกรณี ญาณการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสัง วัตติ กะตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเวมะอ ริโยอัตถัง ขิโกมะโขเสยยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมาสัม กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขาระ มรณัมปิทุกขังโสกะปะริเท วะทุกขโทมะ นัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโค ทุกโขยัมปิจฉังนะละภติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุปา ทานขันธาทุกขาอิทังโขปะทัง ปนาภิกขเวทุก ขะสมุทโยอริยสัจจังยา ยังตัณหาโป โนภวิกา นันทิลาคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยทีทังกัมมะตัณหาภวันตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะเอเสสะ วิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสสัก โขมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะ อริโยอัตถังคิโกมัคโขเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมา กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอะนะนุสสุ เตสุธัมเมสุจักขุงอะ อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโค ปานิทังทุกขังอริยสัจจังปะ ริญเย ยันติเมภิกขเวปุเพอะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโค ปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปะ ริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจ จิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทัง ทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจ ฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโร ทคามินีปฏิปทาอริยสัจ จันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัน จังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจะตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัตตังทวาท สาการังยถาภูตังญาณทัสสะนังนะสุวิ สุทธังอ โหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสะเทวเก โลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสะ มะนะพรัมมานินา ปาชายะ สะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุ จะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปะ ริวัตตัง ทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัส สะนังสุวิสุทธังอโหสิ อะถาหัง ภิกขเวสะ เทวเกโลเกสะมรเกสะพรัมมเก สัสสมณพรัม มนิยาปชายาสะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิ สัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัจจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิ อะกุปาเว วิมุตติอะยมัตติมาชาตินัตถิธานิปุนัพภโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนาปัจจวัคคียาภิกขุ ภะคะวะโตสะ ภาสิ ตัง อภินันทุง อะมิ อะมะมิจจะปะนะเวยยาการณะนัสสมิงพันยะมาเน อายัสมะโตโกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะละมังธัมมะจักขุงอุทปาทิ ยังกิญจิ สมุทย ธัมมังสัพพันตังนิโรธ ธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวาตา พาราณสิยังอิสิป ตะเนภิกข ทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปะ ติวัตติยังสมะเนนะวาพรัมมเนนะวาเทวานัง วามาเรนะวาพรัม พรัมมะ พรัมหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานัง เทวานังสัทธังสุตวาจาตุม มหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกาเทวานัง สัทธังสัจสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติง สานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุ สิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิ ตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมนานารตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุงนิมนารตี นังเทวานังสัทธังสุตวาปะระนิ มิตวะสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะระ นิมมิตวะสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตา พาราณสิยังอิสิปตา เนมิ มิคถาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนะ วาพรัมมาเน นะวาเทวานะวามาเรนะวาพรัมมนุ วาเกนะจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะคะเนนะ เตนะมุหุตเตนะยาวะพรัมมโลกา สัทโธ อัปปุกขัจฉิ อะยัญจะ ทะสหสัสสีโลกธาตุสังกัม ปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิ อัปปมาโนจะโล โอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อะ ติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอะทะโขภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวะตะโพโกณฑัญโญอัญญาสิวะตะโพโกณฑัญญาติอิติหิทังอายัตมะโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญเตวะมา นามังอโหสีติ